เอาเจี๊ยบ โอ้โห ขวัดขี้ฝุ่นแล้วไงง่องครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้
เดี๋ยวเอาเพลงนี้ฉันเอาคือแต่เพลงเนี้ย
ตอบแสงแดดนะท่านผู้ชมนะ สุดตายสุดตาย สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าคือเก่าเนาะช่อง บ่าวลั่ง Savan เนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเลาะลิ้นคือเก่าหั่นแหละ ไปเบิ่ง มาพาเนาะอยู่บ้านดอนแดง ก็ตอนนี้กำลัง ฮอดบ้านตะแล้วเนาะ โอ้ผู้ถ่ายกันนะฮอดบ้านตะแล้วเนาะทางก็สิงามๆหน่อยจักหน่อยเนาะ ทางบ้านตะแล้ว กับมากับทีมงานคือเก่าอะไรพี่น้องสี่ห้าคนสี่คนเนาะ ตอนนี้หาทีมงานเฮาจะไปใส่เปิดไปใส่น้ำมันมาจาก
โอ้
สงสัยไปใส่น้ำมันพี่น้องลมกับอากาศแบบ เดือน11 12นะลมออกเลย เริ่มหนาวเลยท่านผู้ชม เอาไปพอกัน
จอดนี่บ่มันคือว่าจอดนี่ มาตามทางรถก็จะนะ
อ๋อหาดเลยขัดเลย ได้เหรอ เอาแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาพิดนัดเนาะเฮาว่าสิไปดอนแดงเฮาผัดมาฮอดบ้านอันนี้เนาะเชียงหงพี่เนาะ หายแล้ว
โอ้มันเหลี่ยม อยู่ที่เค <laughs> อยู่ที่เคอยู่ที่เซซังซอย
เซซังซอยเนาะ เซซังซอยก็มี
ไม่ใช่ว่าเฮาอันถ่ายตอนนั้นวะ
เฮาว่าสิพากันไปเบิ่งว่าพาแต่ว่าเฮามาฮอดบ้าน เชียงผมเนาะเมืองชน เนื่องจากว่าน้องพาเขาปิดให้บริการหับเบิ่งหับชมเนาะ เฮาก็เลยขลาดมาฮอดพี่เนาะท่านผู้ชม ตอนเมืองชนพี่แหละ
เออ <laughs>
ตอนนี้เฮาก็อยู่ครัวเซซังซอย
ให้ไปส่งบ่
เซซังซอยก็มีบาน
มันสั่งซอยมันได้อยู่นอกพี่เด้
ที่ว่า มาเบิ่งครัวปัจจุบันแต่ข้าวสงครามโลกครั้งที่สองพุ่นแหละพี่น้อง
มาปีกยนต์บ่เถื่อไอ้รถยนต์ ปีกยนต์บ่
ตำรวจมึงดูดิ
คูณเลขด้วย
ว่าแต่เก่าแต่แก่เนาะแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่า เมืองนั้นพี่น้องนี่ดาว TikTok พี่น้อง ดาว TikTok ไง
ว่า
มันมีอยากพากันมาหล่อลิ้นเนาะ
ฝากช่องไงเด้อ ประเทศ CS ที่เป็นชื่อช่องไงบ่าวเชียงชุมพา พามวน
พัดทั่ว
ชื่อช่องไง
ตอนนี้พัดทั่วฮอดบ้านเชียงห่มเมืองชนเมืองสร้างพี่น้อง ภาคนั้นก็สิเป็นบ้าน
เฮ้ยยังบ่าวน้อย
ภาคนั้นก็สิเป็นบ้านเมืองสร้างเนาะ นี่ก็สิเป็นเชียงห่มเนาะ อันนี้ก็สิเป็นครัวเซซังซอย เมืองชนบุรี มาพบกันคือเก่าอยู่หม่องเก่าพี่น้องหม่องใหม่เอ้ยเมืองใหม่ มาหล่อลิ้นใกล้แล้วมึงนะ ทัวเมืองชนจะฮอดใกล้เมืองชนมาอีกน้องพี่น้องเทศบาลเมืองชน เขาเจ้ากำลังสิไป ใส่มองเนาะ เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนเนาะ ช่วงประมาณ4 โมง บรรยากาศก็ลมพัดเย็นดีหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ย่างมาฮอด สิครึ่งทางแล้วพี่น้อง สิฮอดกลางครัวแล้วแหละ บรรยากาศอยู่เซเนาะ แคมเซ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องปองปาย เซ่นี่ก็สิไล่ลงไปใส่ เซบางเฮียงพี่น้อง ลงไปประจวบกันอยู่พุ่นแหละกับ เซอันเซจำพรเนาะ ตอนนี้เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนรถก็วุ่นวันวุ่นวันครัวก็สิทางเทิงนี้เนาะ มันจะเป็นหาดพี่น้องโอ้หาดขากอะไรอยู่หลุม เดี๋ยวอัน อาจสิลงมาถ่ายอยู่หลุมนี่เนาะถ่ายอยู่หาดเนาะ ตอนนี้หลีกรถซะก่อนเนาะ หน่อยรถเขาตำหัวใต้เฮ็ดได้ มันแม่นเมืองเขาซ้ำเป็นบ้านเขาซ้ำพี่น้อง
เออคักแล้ว
คุณละทีมงาน
เออคือนั่น
หาแกง อันนี้ก็แม่นข้าวเค็มเนาะบ่แม่นข้าวคั่ว
เสาเข้มหน้าเคินนี่ฮะ บ่เคินเสาเข้มหน้านี่ฮะ
บ่แม่นข้าวคั่วเด้อท่านผู้ชมเลย
เราเข้มหน่อยๆนึง
ข้าวเค็ม
หายเดี๋ยวอัดถ่ายมาอัดถ่ายมา ขาตั้งกล้องมันมาได้อีกหนึ่ง
อุปกรณ์อยู่ในท้อง
หมอโทรศัพท์
บ่ได้เอามา
เลิก
เด้อวันนี้เด้อ
เขาเนี่ยให้เดี๋ยวเสียงเลี้ยว
ใจจ้าใจจ้า
เอาไปเพลงยาวเลยสั้น อ้าวคือมันมีเสียงวะ โทรศัพท์มันเลยใต้อ่อนนะมันมีเสียงเลย เพลงอะไรตั้งบ่ทันเลย ไปไกล
วันนี้เรามาตามดาว TikTok นะครับ เขาจะทำอะไร เขาจะทำคลิปอะไร คอนเทนต์อะไรวันนี้มาดูกันครับท่านพี่น้อง
ถูกไหม ยังมาถูกกัน ไก่ไก่เบื่อจัด
เฮ็ดตาความดากแบบจอกดากเนาะ
<laughs> เอาเจี๊ยบ โอ้โห ขวัดขี้ฝุ่นแล้วไงง่องครับท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้ ไป
ก็ไม่เจ็บตาความดาก
คืออะไร
เดี๋ยวเขาจะให้ฉันเนาะไอ้พี่แต่เฮ้ยเงี้ย
ตอบแสงแดดนะท่านผู้ชมนะ สุดตายสุดตาย ยังเพลงผมเบิดกระปบเลย บรรยากาศแคมเชนะท่านผู้ชม
เพียง แอบเพียง ฮะ
โสดวะ
ว้าย
เสียบ
เบิ่งยืดด้วยไหม เพียนนี่
ตั้งนี่แม่กล่องไอ้นี่มันห่มอยู่นี่คักแล้วนี่
ป้ายาวแล้วมันผม
ไปเบิ่งขวานแฮบ่
ตัวฟัก
สละ
เบิ่งท่านผู้ชม
ซอยโปลิโอ
นี่งามวิวนี่วิววังนี่งามมาเลยนี่ถ่ายเลยนี่
เป็นยังไงจะมาจะมาเฮ้ย โอ้ จะมาจะมา
งามมาเลยพี่น้องวางนี้เนาะวิววังนี้เนาะ เขาสิมาถ่าย TikTok กันมื้อนี้เนาะ เราจะเป็นดาว TikTok ไปด้วยกันนะ เมื่อยวะ
เพื่อ
หอบ นี่เพลงนี้สู้ ฝากติดตามเด้อ
ครับพี่แดง เอาอะไรไปใจหลุดหายตลอดเลยเนาะ
นี่สิถ่ายรูปลงหน้าปกนี่นะ ถ่ายรูปไปงาม ถ่ายดู ไปยืนดูสิถ่ายรูปให้นี่ ยิ้มหน่อยครับ <laughs> หนึ่ง สอง สวย แจ๋ว
ในห้องกว้างกว้างวะ
โสด
เดียว เอาคำคมลง TikTok เอาคลิปดูเอากล้องตัวนั้นอัดได้ป่ะ
กล้องตัวนี้ เสียงมันบ่ดังจ้า
เอาไปครับตัวลอกอะไรไหมไอ้กันวันนี้ก็เปิดเพลงมานำเลยเอ้านี่ไม่คาจับนี่ จบ
โอลิ้นกินของดีๆกินยาเม็ด
พอแล้วอันนี้ปิดคลิปอันนี้
ใหญ่
ยังมาถึงอยู่นะ ไหนปิดอยู่นะ ตัดออกเลยตอนนี้เด้อ เรื่องวันแดดทัว
หัวใจมันร้องว่าโดดีดงเดวเดดงดง
มาแปดเลยเนาะ
เอ๊ะอยากเขียนโสดนี่ก็นั่งเขียนอยู่แล้วนี่
ไข่ปิ้งวะนี่วะ นี่
นี่ใช่นะ
ว่านี่ ไข่ยังเปไป นี่มันคือไข่อะไรท่านผู้ชม
ไข่พญานาค
ว้ายไข่พญานาคนี่อยู่นะ <laughs> เอาไปคลิปเลยคลิปนะ
เจ้าเมื่อนี้ก็พามาหอบที่หอบโลกเนาะมื้อนี้เนาะ มาฮอดเมืองชนเซยมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาเลาะพี่น้องคือเก่า
ถ่ายรูปถ่ายอยู่
บรรยากาศเย็นดีมื้อนี้เนาะ บรรยากาศรอบๆ
กันนู่น
นี่ดู สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอฝากในเด้อพี่น้องฝากส่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้บ่าวลางสวรรค์เนาะเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี